FinTech ที่ทุกคนทราบ ได้ยินกันมานะครับ ก็คือ Finance บวกบวกด้วยเทคโนโลยีนะครับ สองคำมารวมกันนะครับ ก็คือการใช้การเงินนะครับ ผนวกกับเทคโนโลยีนะครับ เพื่อให้ทุกท่านมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ตัวอย่าง FinTech เรามีมาตั้งนานแล้วครับ บัตร เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ไงครับ เริ่มใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของ FinTech อย่างหนึ่งนะครับ แล้วในอนาคตนะครับ การใช้ FinTech จะมากขึ้นนะครับ หลักการของ FinTech ก็คือทุกที่ทุกเวลาครับ คุณสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ คือหลักการที่ FinTech ต้องการนะครับ เริ่มเข้ามามากเลยนะครับ ก็ธนาคารต่างๆเนี่ย เช่นธนาคารใหญ่ๆนะครับ ไม่ ไม่ ไม่กล่าวชื่อดีกว่า ก็ไปซื้อธุรกิจที่เกี่ยวกับ FinTech นะครับ เป็นธุรกิจในเครือนะครับ พัฒนาร่วมกันนะครับ ซึ่งทุกแบงก์รู้แล้วครับว่าอนาคตเนี่ย FinTech จะเข้ามามีบทบาทในระบบการเงินของไทยมากขึ้นครับ อีกหน่อยนะครับ การใช้กระดาษก็จะน้อยลง เช่นเดี๋ยวนี้เรายังใช้บริการที่สาขาธนาคารเรายังต้องไปเซ็นชื่อบนกระดาษใช่ไหมครับว่าฝากถอนเท่าไหร่นะครับ อีกหน่อยจะเป็น iPad ครับ สามารถเซ็นบน iPad ฝากถอนเท่าไหร่นะครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารก็สะดวกครับ ตัวเลขมันก็จะวิ่งเข้ามาในคอมพิวเตอร์เขาเลย พอสิ้นวันปุ๊บเขาก็ปิดบัญชีได้เลยนะครับไม่ต้องมากระทบยอดกับกระดาษอีกต่อไปนะครับ
อืม
ก็เงินเงินต่างๆก็จะลงตัวได้ง่ายขึ้น พนักงานสะดวกขึ้น ผู้ใช้บริการสะดวกขึ้น และอีกหน่อยนะครับ คนก็ไม่ต้องเดินทางไปสาขาธนาคารพาณิชย์บ่อยเหมือนปัจจุบันแล้วนะครับ
อืม
ใช้บริการผ่านมือถือต่างๆได้เลยนะครับ
อืม
หรือไม่ต้องออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำไป แค่หยิบตื่นมาหยิบมือถือฝากถอนโอนเงิน
อ๋อ
อีกหน่อยอาจจะกู้เงินผ่านทางมือถือได้เลยนะครับ ส่งแอปพลิเคชัน เอ่อ ส่งหลักฐานต่างๆเข้าไปในแอปพลิเคชัน
อืม
นะครับ แล้วก็ธนาคารจะเป็นผู้ประเมินเอง ว่าจะให้กู้หรือไม่นะครับ ซึ่งล้ำหน้าไปกว่านั้นนะครับ บางที่เนี่ยเขาเอาผู้ต้องการกู้กับผู้ให้กู้มาเจอกันในแอปพลิเคชันเลยนะครับ
อืม
เช่นมีโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หนึ่งนะครับ ต้องการเงินทุน ก็จะนำเสนอโครงการไปในแอปพลิเคชันนี้ เขียนเลยว่าโครงการเป็นยังไง ทำเลเป็นอย่างไรนะครับ แผนการดำเนินงานเป็นอย่างไร ผู้ที่สนใจเข้ามาลงทุน ก็เข้าจะจะเข้ามาอ่านในตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะให้คุณกู้หรือไม่ อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ คือไม่ต้องผ่านธนาคารอีกต่อไปครับ ก็จะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับธนาคารนะครับ
อืม
อีกหน่อยธนาคารก็จะปรับตัวนะครับ สาขาเยอะๆแบบนี้ก็คงไม่มีแล้วนะครับ อาจจะเป็นแค่ตู้ให้บริการทางการเงิน ทุกท่านสามารถไปทำบริการที่ตู้นั้นนะครับ จะไปเปิดบัญชีก็ทำที่ตู้นั้นได้เลยนะครับ ฝากถอนเงินต่างๆ ก็ชีวิตจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือความปลอดภัยต่างๆนะครับ ความปลอดภัยต่างๆเนี่ย ทางแบงก์ชาตินะครับกำลังดูว่า FinTech อันไหนที่มีความปลอดภัยบ้าง ถ้าไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ ในเมืองไทยของเรานะครับ ก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยครับ ก่อนที่จะอนุญาตให้เขาใช้นะครับ ตอนนี้คนที่ใช้บริการเยอะสุดก็คือ Gen Y นะครับ ซึ่งเขาเติบโตมากับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เขามีความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีนะครับ ส่วน Baby Boom หรือ Gen X นะครับ ก็ยังใช้บริการน้อยอยู่นะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามการเติบโตทุกปีก้าวกระโดดครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับ แม้สัดส่วนการใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตยังน้อยอยู่นะครับ ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้แน่นอน ซึ่งโลกการเงินกำลังจะเปลี่ยนไปครับ